ล่าสุดทุกคนประเทศเพื่อนบ้านเฮาเนาะได้นายกรัฐมนตรีคนที่31เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สวัสดีทุกคนพบกับโดโด้เนาะมื้อนี้โดโด้จะพาทุกคนไปเกาะติดข่าวที่ว่ากำลังเป็นกระแสฮ้อนแฮงของประเทศเพื่อนบ้านของเฮาเนาะนั่นก็คือประเทศไทย หลังจากที่คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยได้พ้นตำแหน่งไปเมื่อ2มื้อก่อน มามื้อนี้ ได้นายกรัฐมนตรีคนที่31เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะนั่นก็คือ นางสาวแพทองธารชินวัตรลูกสาวของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตร ขึ้นนั่งเป็นนายกคนที่31ของประเทศไทย เป็นนายก คนที่2ที่ว่าเป็นผู้หญิงในประวัติศาสตร์ที่เคยมีมายังบ่พอเนาะยังเป็นนายกที่อายุน้อยที่สุดเท่าที่เคยมีมา รายละเอียดจะเป็นใดๆนั้นเฮาไปรับชมพร้อมๆกันเลย
เห็นชอบ319ท่าน ไม่เห็นชอบ145ท่าน งดออกเสียง27ท่านนะครับ ก็เป็นอันว่า นางสาวแพทองธารชินวัตรได้รับคะแนนเห็นชอบมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิก สภาเท่าที่มีอยู่ทั้งหมดของสภาผู้แทนราษฎรครับ ดังนั้นจึงถือว่า มติของสภา ได้เห็นชอบเพื่อเสนอแต่งตั้ง นางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา159ต่อไปนะครับ ครับ ต่อไประเบียบวาระที่5เรื่องที่ค้างพิจารณาไม่มีครับ ระเบียบวาระที่6เรื่องเสนอใหม่ไม่มี
ประธานสภาผู้แทนราษฎรก็แจ้งผลการ
ครับ
โหวตการลงมติเรียบร้อย
ขอสรุปอีกทีนะคุณหลุยเพื่อให้เห็นภาพนะ319เนี่ย
ตกลงเป็น319
มันเกินกว่าก็มาจากพรรคไทยสร้างไทย27เสียงที่งดออกเสียงประชาธิปัตย์งดออกเสียงหมด25ประธานกับรองประธานโดยมารยาท
ครับ ครับ
ก็งดออกเสียงด้วยจึงกลายเป็นงดออกเสียง27จะได้รู้ว่าที่มาที่ไปของตัวเลขเนี่ยมายังไงครับ
คือ319อ่ะถ้า314ของรัฐบาลใช่ไหม
นะ
หากประธานกับรองประธานถ้าท่าน ไม่ออกเสียงนะ
ครับ
ก็ คุณเฉลิมไม่ได้มา
300
ใช่
บิ๊กป้อมไม่ได้มา
ไม่ได้มา ก็นี่ไงฮะถึงตัวเลขมันมาลงตัวตรงที่ว่า
โอ้มัน
ยังมีฝ่ายค้านอีกมากกว่า1คนอาจจะอีก2คนซึ่งยังไม่รู้ว่าใครนะฮะ
ตัว ครับ
ที่มาโหวตทางฝั่งนี้นะครับ เพราะว่าตัวเลขเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเกินไปจากคะแนนของทางฝ่ายรัฐบาล
ทางฝ่ายรัฐบาลครับ ก็เดี๋ยวสื่อเขาก็หากันจนเจอแล้วแต่อย่างน้อยที่โผล่ให้เห็นแล้วก็คือ 5-6 คนจากพรรคไทยสร้างไทย
ກະຖ້າຕິດຕາມໄປພ້ອມໆກັນເນາະທຸກຄົນ ຫຼັງຈາກທີ່ນາງສາວອຸ໋ງອິ໋ງຂຶ້ນເປັນນາຍົກລັດຖະມົນຕີຄົນທີ31 ທິດທາງການບໍລິຫານປະເທດຈະເປັນໄປໃນທິດທາງໃດເນາະ. ສຳລັບພີ່ນ້ອງຄົນໃດທີ່ເຂົ້າມາເນາະ ມີຄວາມຄິດເຫັນແນວໃດເນາະ ກໍສາມາດຄອມເມັ້ນໃຕ້ວິດີໂອນີ້ໄດ້ເດີ້ທຸກຄົນເດີ້. ສຳລັບຜູ້ໃດເຂົ້າມາເນາະ ຢ່າລືມເດີ້ພີ່ນ້ອງ ຝາກກົດໄລ້ກົດຕິດຕາມໂດໂດແດ່ເດີ້. ເຈີກັນຄລິບໜ້າເດີ້ທຸກຄົນ ບາຍບາຍ.